สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมภูในช่องนี้ไม่ดังนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับเกม Wacky Wizards นะครับ ที่ไม่ได้เล่นนานนะครับนะ ก็อัปเดตซะ ถือเป็นอัปเดตที่ผมเนี่ยไม่คิดว่าจะมีนะครับ เห็นว่ามันโหวตครั้งก่อน เห็นก็ประกาศโหวตนะครับว่า เออจะมีสัตว์เลี้ยงนะครับกับ เอ็น พี ซี ก็อยู่ในหมวดนั้นอีกกับอีกโหวตหนึ่งผมจำไม่ได้ครับว่าให้โหวตอะไรบ้าง แต่สองโหวตเนี้ยมีอยู่ในโหวตนะครับ เราก็เพิ่มเข้ามาเรียบร้อยแล้วครับกับ เอ็น พี ซี นะ แต่ว่าอัปเดตไอหมีเนี่ยผมจำไม่ได้ครับว่าหมีนี่เอามาอัปเดตไหน อัปเดตนี้เปล่าไม่รู้นะครับจำไม่ได้แล้ว ช่างมันแล้วกันไอหมีตัวเนี้ยเพราะมันเป็นหมีเติมนะ โอเค ยานี้ช่างมันแล้วกันครับ ยาฆ่าตัวตาย โอเค ก็อัปเดต พี ซี เป็นยังไงบ้างเหรอ ผมก็จะบอกว่าง่ายๆว่า คล้ายๆกับ map โรเบโอครับนะ แบบทรมาน เอ็น พี ซี ครับนะ ที่แบบมีฉีดยาต่างๆ แต่ก็แค่เปลี่ยนจากทรมาน เอ่อ ทรมานนักโทษด้วยเข็มฉีดยาเป็นทรมานนักโทษด้วยยาพิษที่เราปรุงเองนะนะ โอเค การที่เราจะได้ เอ็น พี ซี นะครับนะ เราไปตรงนี้นะครับนะ เดินตรงนี้เลย นี่อยู่กลาง map เลยเนี่ย นี่เราจะเจอ เอ็น พี ซี ตรงนี้ครับนะ เออ มี เอ็น พี ซี สองคน ไม่ใช่ สองคนอะไรล่ะ สองคนนะทุกคนนะ นี่ จะเรียกว่าสองคนก็ไม่เชิงนะครับนะ เพราะมีลิง ลิงปัญญาอ่อนเกาะต้นไม้อยู่นะครับนะ กับคนที่มีสล็อตเกาะหลังนะ ที่มีเหมือนตัวทดลองนะครับนะ อยู่ในตู้ทดลองที่เขาบอกประมาณว่าสนใจเอา เอ็น พี ซี ไหมพวก แล้วเราก็สปา เอ็น พี ซี ตรงนี้นี่ ผมมาว่าไง ฉันพร้อมที่เป็นหนูทดลองให้นายแล้ว เชิญเอาตัวฉันไปได้เลยเนี่ย เนี่ย ก็พร้อมที่จะฆ่าตัวตายเขานะ เพราะเราไม่คิดจะปรุงยาดีๆให้มันกินอยู่แล้วแป๊บนึงนะ มันติดปากทุกคนนะ เอ็น พี ซี ผม อ่ะ มาในพวก นายพร้อมที่ตายใช่ไหม ใช่ ฉันพร้อมที่ตายแล้ว ฉันเบื่อชีวิตเต็มทนแล้ว ฉันอยากตาย โอเคเพื่อน นายอยากได้ตายสมใจแน่ นะ เจ้าหมอนี่อยากตายผมก็จะสนองให้มันนะ นะ การที่จะทำให้มัน เอ้า หายไปไหนเนี่ย หรือเองไม่อยากตาย เดี๋ยวผมเดินเดินก่อนนะ อ่า ว้าร์ปไปเฉยเลย คามุยเหรอ นะทุกคน อ่ะ เองอยากได้ยาแบบไหนกันน่ะ เองต้องการยาแบบไหนที่นายต้องการน่ะ ฉันเหรอ ฉันอยากได้ยาที่ฉันไปสวรรค์หรือนรกได้นะ เพราะฉันเบื่อโลกเต็มเต็มทนและโลกนี้มันโหดร้าย ลุงตู่ก็ไม่ออกสักที ฉันไม่อยากอยู่ในโลกแล้วประเทศไทยเนี่ย โอเคได้ นายเบื่อลุงตู่ใช่ไหม ฉันจะทำยาที่นายไม่ต้องเจอลุงตู่ต่อไปตลอดกาล ขอบใจมากเลยเพื่อน ฉันรักนายที่สุดเลย อ่า นี่ผม ผมจะทำยาที่เขาไม่ต้องเจอลุงตู่นะครับนะ ยานี้บอกเลยเป็นยาที่ดีมากๆนะครับ ควรจะทำตามนะทุกคน นี่ ยานี้เลย อ่ะเพื่อน นายต้องการยานี้ใช่ไหม ยานี้ถ้าเกิดนายกินเข้าไปนะ นายจะไม่เจอลุงตู่ ไม่ต้องเจอกับประเทศไทยอีกต่อตลอดกาล กินเข้าไป ขอบใจมาก นี่แหละ คือความฝันของฉัน เอื้อ ดีใจแล้วนะเพื่อน นายไม่ต้องอยู่ในประเทศไทยอีกแล้ว ขอบ ฉันถึงจะเจอนายได้ไม่นาน แต่ก็เป็นการจากลาที่ สุดซึ้ง ขอโชคดีนะเพื่อน อ่ะ หาทดลองตัวใหม่ดีกว่า ดูทดลองตัวใหม่ดีกว่า โอ้ อะไรก็ไม่รู้ น้ำตาเดี๋ยวกูเช็ด ไม่น่าไหลเลย น้ำตาอะไรก็ไม่รู้ โอ้ย กูพูดอะไรกูเนี่ย หมดเลย หมดเลยน้ำ หมดเลยเรื่องดราม่งดราม่า นะทุกคนนะ สปาตัวต่อไป นี่ เนี่ยครับนะ หนูทดลอง ให้ตายเถอะ กูนี่สงสารมันจริงเลยนะ พวกมึงเกิดเพื่อฆ่า เกิดเพื่อตายหรือเปล่า มึงรู้ไหม มึงเกิดเพื่อตายรู้เปล่า ฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้ทั้งสิ้น เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มึงยังไม่รู้ทุกอย่างไม่ได้นะ จะไม่รู้เหมือนใครบางคนที่สภาไม่ได้นะเพื่อน ฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้ ไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้อะไรเลย เออ กู กูไม่คุยกับมึงละ รู้ไหมถ้าเกิดมึงไม่รู้อย่างเงี้ยนะ กูจะให้ยาบางอย่างให้กับมึงนะ คือไม่รู้ มึงจะให้ยา ยาอะไรกู กูไม่รู้ โอเค มึงไม่รู้อย่างงี้ใช่ไหม ได้ กูจะให้ยาที่สุดยอดมากๆ อ่ะ ถ้ามึงไม่รู้อย่างงี้มึงต้องไม่รู้ กูจะใส่สมองให้มึง อ่ะ ใส่สมอง สมองเยอะๆเลย อ่ะ มึงใส่สมองใช่ไหม มึงจะได้ฉลาดรู้เปล่าเพื่อน ฉลาดไม่พอกูให้เงินมึงด้วย ให้เงินเป็นทุนเรียนการศึกษา อ่ะ การศึกษาเสร็จแล้ว ใส่นี่ด้วย ถั่วเพิ่มโปรตีน อาหารเพิ่มคาร์โบไฮเดรต นะ กินเข้าไป มึงจะได้ฉลาด นะเพื่อน เออ ฉันกินเยอะจนขี้เลยอ่ะ นะเพื่อน เอาไงดีเนี่ย อะไรขี้แล้ว รู้แล้วมึงมาขี้ที่ทำงานกูเนี่ย ฮะ ขี้ทำงาน เอ้ย มึงขี้แล้วเหรอ ฮะ ไม่ได้เลยเพื่อน มึงมานี่ มึงมานี่เลย มึงขี้อะ ขี้อย่างงี้ไม่ได้ มึงขี้ได้ไม่ได้นะ ถ้าจะขี้ต้องไปขี้ที่ส้วม นะ ขี้ต้องขี้ที่ส้วม โอ้ยไม่ได้ละ เดินไปขี้ไปอย่างงี้แย่ละ ผมต้องหาวิธีที่มันจะไม่ขี้เรี่ยราดอย่างเงี้ย ก็คือต้องทำยาสักอย่างให้มันปิด ปิดรูทวารมันอะ โอ้ยมึงเลิกขี้ได้ไหม นี่ <coughs> ขออภัยครับ นี่ นี่เพื่อน กินยานี่ไป ดับลมหายใจมึง โอ้ มันสุดยอดมันอร่อยมากๆเลย โอเค คลิปนี้มีประมาณนี้นะครับ กับเกม Wacky Wizards อัปเดตใหม่นะครับ เอ็น พี ซี เล่นกันได้นะครับเกมนี้ เออ บอกไว้ก่อน เกมเวียดนามทีผมอาจจะไม่ได้เล่นนะครับ เพราะว่า เออ ก็ขี้เกียจเล่นแล้ว แล้วก็บวกกับ เออ เกมที่เป็นโมเดลฟรีด้วย ผมก็ไม่ค่อยอยากจะเล่นเกมโมเดลฟรีเท่าไหร่นะ ที่ผมเล่นมาเพราะว่าไม่มีอะไรเล่นจริงนะครับนะ ที่ผมเล่นเกมเวียดนามพีเพราะผมไม่มีอะไรจะเล่นนะว่าง่ายได้นะ ที่ผมอัดเกมเวียดนามพีไปไม่คิดว่าคนจะดูเยอะเหมือนกันนะ นะ แต่ว่าตอนนี้ก็จะเลิกเล่นแล้วล่ะนะ โอเค แค่นี้ครับทุกคน ไปละ บาย